สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะสำหรับชาวราศีตุลจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยาไปจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะ ไพ่สองเหรียญมาเลยนะ <laughs> ไพ่สองเหรียญนี่เป็นไพ่ที่เอาจริงๆนะถ้าเป็นช่วงเนี้ยถ้าเข้ากับช่วงเทศกาลคือมันเหมือนถึงการละเล่นความสนุกสนานในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เนี่ย กลับบ้านเนี่ยเห็นไหมไปเจอญาติเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยนะคะเป็นบรรยากาศของความสนุกนะแต่ความสนุกแฝงไว้ด้วยความลำบากใจเพราะอะไรเพราะตรงนี้เข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะมันเหมือนกับว่าช่วงเทศกาลแทนที่เราจะได้สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจเรากลับ บ้านไปเนี่ยมันก็จะมีใครบางคนที่แบบ ทำให้มันบรรยากาศเสียอะไรประมาณนั้น นะ <laughs> เนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมพูดถึงเรื่องงานเรื่องการเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไปเชียนอีกแล้วนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วจริงๆนะเวลาเรากลับบ้านสิ่งหนึ่งหลายๆคนที่ไม่อยากจะไม่ค่อยชอบจะตอบคำถามนะเป็นงานเป็นยังไงชีวิตเป็นคือเขาจะมีคนชอบถามอ่ะ นะ <laughs> บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะคุณเพราะเขารู้สึกมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันคุยอะไรกันนะกันนะอะไรประมาณนั้นแต่ก็เหมือนกับอัปเดตชีวิตอ่ะ คุณก็พูดจะถ้าพูดถึงอัปเดตว่าเป็นยังไงช่วงนี้อะไรเงี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหมเรื่องงานก็มีอีกนะคะมันเหมือนกับว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะมองว่าเราอ่ะ ขี้เล่นไง เนี่ยไม่ค่อยจริงจังอ่ะนึกออกป่ะ <laughs> ขี้เล่นไม่ค่อยจริงจังเรื่องทำการทำงานบางทีก็อาจจะเป็นห่วงเราก็ได้นะกลัวว่าเราจะลำบากอะไรประมาณนั้นอ่ะเราก็คิดในแง่ดีนะ บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะห่วงเป็นกังวลเราก็ได้คุณ นะคะจริงๆคุณได้ไพ่แมจิกเช่นไพ่3เหรียญ8เหรียญเนี่ยคือส่วนหนึ่งมันอาจจะไปถึงคุณอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเก่งในเรื่องของการทำงานนะคะแต่ว่าคุณอาจจะทำไม่ถูกงานก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าคุณเรียนอย่างหนึ่งมาแล้วคุณอาจจะไปทำงานอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็หรืออาจจะหมายถึงว่าไอ้ที่เราเรียนมาฝึกฝนนู่นนี่นั่นมาจบมาทำงานปุ๊บแม่งไม่ค่อยได้ตังค์ ก็ได้ด้วยนะคะคืออาจจะเป็นสายงานที่เงินเดือนไม่ค่อยสูง ก็จะทำให้รู้สึกว่าลำบากนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีจุดหนึ่งที่เขาอาจจะมองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลองเปลี่ยนอาชีพไหมลองเปลี่ยนหรือไปทำหรือไปเรียนเพิ่มเติมเอาอย่างอื่นเอาวุธอะไรอย่างเงี้ย นะคะบางทีคือคุณต้องเข้าใจงานบางงานงานบางตำแหน่งเนี่ยคือมันก็ขึ้นอยู่กับวุฒิการศึกษาด้วยนะคะคือถ้าเกิดว่าจบสูงกว่านี้เงินเดือนฐานเงินเดือนก็จะขึ้นอ่ะคล้ายๆกับงานราชการอ่ะนึกออกไหมคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้พอ ตรงนี้มันเข้ามาเป็นประเด็นที่ทำให้เราอาจจะต้องมีการขบคิดนิดนึงเรื่องของอนาคตเรานะคะโดยเฉพาะคือต้องเข้าใจว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นน่ะ นะคะมันก็จะยิ่งลำบากมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะมองว่าถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ยคือมันขัดสนในเรื่องของหน้าที่เรื่องของการเงินเนี่ยบางทีเราอาจจะต้อง หาอาชีพอื่นๆที่มันดูแล้วมันน่าจะเป็นอาชีพที่ทำเงินได้มากกว่านี้นะคะนอกจากนี้มันยังหมายถึงเราอาจจะทำในตำแหน่งเขาเรียกอะไรนะอาจจะเป็นอาชีพที่แบบอุ๊ยทำงาน เหมือนวัวเหมือนควายอะแต่รายได้ต่ำมากอะไรประมาณนั้น <laughs> ฮะเพราะฉะนั้นมันไม่สัมพันธ์กันเนี่ยคือความสามารถกับเงินที่ได้รับมันไม่สอดคล้องกัน นะคะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณควรจะต้องแบบมีการ คิดอะว่าเราอาจจะถูกคนอื่นเอารัดเอาเปรียบก็ได้5ดาบไปด้วยเนี่ยเอาไว้แล้วคือทำงานแล้วไม่ค่อยได้ตังค์พูดง่ายๆนะคะบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะ คือต้องมีการวางแผนต้องมีการขบคิดต้องมีความเนี่ยคุณถึงมีการ ลังเลใจว่าจะตัดสินใจอะไรอย่างไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยบางที เราก็ต้องพิจารณาเองอะคนอื่นเขาก็ คือบางทีเราอาจจะต้องคือมันการที่เราลังเลใจยังไม่ตัดสินใจเนี่ยคือออกหรือไม่ออกเนี่ยนะคะเนี่ยยังทนทำอยู่เนี่ยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่า คือเราอาจจะกลัวว่าเราจะหางานใหม่ไม่ได้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะคือไพ่งานใหม่มันก็ไม่ได้ขึ้นนะคะแต่ใดๆก็ตามนะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าณตอนนี้นะคะสิ่งที่สำคัญคือถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเรายังคงอยู่ยังคงทนอยู่ยังคงทำต่อไปเนี่ยมันก็เหมือนกับ ชีวิตก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนมันก็จะไม่มีอะไรดีขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่เราควรต้องกล้าพอที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรที่แปลกไปจากเดิมแตกต่างไปจากเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือความรู้ความสามารถมีอยู่ที่ว่าอยากจะเปลี่ยนหรือเปล่า อยากจะไปอีกแนวทางนึงหรือเปล่านะคะขึ้นอยู่ตัวเรา นะคะลองตัดสินใจดูนะคะในช่วงนี้นะ อีกอย่างนึงเป็นช่วงการพักผ่อนวันหยุดเนี่ยหยุดยาวเนี่ยตั้งหลายวันนะคะลองคิดดูตั้งหลายวัน นะคะอย่าเพิ่งไปลั้นลาอะไรมันมากนะบางทีก็เขาเรียกต้องจริงจังกับชีวิตของตัวเองให้มากขึ้นนะคะก็จะลักษณะนั้น เนาะนอกจากนี้มันยังหมายถึงว่าสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะมีภาระทางครอบครัวอาจจะต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูคนในบ้านด้วยเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้คนนี้ก็ต้อง อันนี้อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้องคิดเยอะด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวไงสมมติถ้าเราจะต้องย้ายหรือจะต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายอาชีพเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราคิดเยอะหรืออาจจะถึงขั้นแบบว่าเราจะต้องไปฝึกงานต้องไปเรียนต่ออะไรประมาณนี้นะคะมันก็ทำให้เราต้องคิดเยอะอีกอะว่าแล้วที่บ้านจะอยู่กันยังไง มันก็จะมีประเด็นนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางทีอาจจะสตุ้งสตางค์อาจจะยังไม่พร้อมเงินเก็บยังไม่ค่อยมีอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าทำไปก่อน เพราะนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะวางแผนชีวิตยังไงแต่ว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่เราควรจะต้องแบบวางแผนให้มันจริงจังนะคะก็คือต้องจริงจังกับชีวิตให้มันมากขึ้นนั่นเองนะคะในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินถามว่าแย่ไหมก็ อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คือทำมาแหละแต่มัน เขาเรียกอะไรรายได้ไม่พอกับรายจ่าย แล้วก็โอกาสที่ได้ โบนัสอะไรมันก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ มันก็แปลกเนาะบางที่เขาโบนัสกันตุ้มตุ้มตามตุ้มตามแต่เราไม่ค่อยได้ <laughs> นะแล้วก็ทำงานก็หนักงานก็หนักตังค์ก็ไม่ค่อยได้นั่นก็ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเองก็ต้องพิจารณาเนาะต้องตัดสินใจนะเรื่องการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ตัวเรานะคะการตัดสินใจที่ตัวเรานะเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณ ลังเลใจแล้วจะตัดสินใจยังไงก็คือถ้ายิ่งเราไม่ตัดสินใจอ่ะเราก็จะถูกเอาเปรียบไปเรื่อยๆก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ คือจริงๆจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญนะบางทีมันอาจจะมาถึงเราเนี่ยอาจจะเป็นเด็กฝึกงานด้วยก็ได้นะสำหรับบางท่านนะคะไปฝึกงาน เป็นเด็กฝึกงานแล้วก็เขาเรียกอะไรครูพักลักจำ เราถ้าพูดทำให้บ่อยๆเห็นชัดๆก็พวกแบบตามร้านอาหารอย่างเงี้ยนะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยนะคะ คือแบบบางทีก็ งานหนักเงินเดือนน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีครูพักลักจำเอาก็ดูว่าเขาต้องใส่อะไรก็ปรุงอะไรยังไงจำสูตรแล้วไปทำเองเงี้ย ก็มีนะไปเปิดร้านเองก็มีนะสำหรับบางคนก็ต้องไปฝึกแต่จริงๆแล้วถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยครูก็ต้องฝึกอยู่ดีนะ เนี่ยไปเป็นเด็กฝึกงานแล้วก็ต้องมาฝึกกับตัวเองด้วย ดูว่าเขาทำยังไงเนี่ยดูว่าทำยังไงเราอาจจะโอกาสน้อยไม่ค่อยได้เรียนสมบัติบางท่านนะโอกาสในการศึกษาอาจจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าใช้วิธีแบบนี้แหละ ใช้ประสบการณ์ชีวิต เข้ามาเพิ่มพูนทักษะให้กับตัวเองอย่างเงี้ยก็ได้ อาจจะไม่ได้ไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวหรอกนะคะแต่ดูเอาอาศัยดูอาศัยจำอะไรเงี้ยนะคะแล้วมาฝึกเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้แน่นอนว่ามันก็อาจจะเป็น อันนี้คือความเฉลียวฉลาดในการเอาตัวรอดนะ แปลว่าอะไรถ้าเกิดว่าคุณลำบากอยู่แล้วเนี่ยชีวิตคุณลำบากคุณไม่มีสตุ้งสตังค์คุณไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้มีพื้นฐานไม่ได้ร่ำรวยนึกออกไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคนอื่นไม่ได้มีคนอื่นก็ต้องแบบขยัน มานะอดทนนะคะแล้วก็ต้องใช้ความเฉลียวฉลาดของตัวเองในการเอาตัวรอด นะคะอย่างเงี้ย ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งจริงๆแล้วคือลักษณะไพ่ก็บอกเลยว่าแบบ ลำบากอะ <laughs> ลำบากลำบากลำบากไม่ค่อยมีตังค์อะไรเงี้ยที่บ้านก็ลำบากอะไรประมาณนั้น เราต้องช่วยตัวเองให้เยอะนะ ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือไพ่5ดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีนะมักจะหมายถึงแบบพวกที่แบบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของคุณนี่คือแบบเอาตัวรอด นะคะ <laughs> เอาตัวรอดนะเอาตัวเองให้รอดก่อน นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่ให้ตัวเองสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะแต่ในนี้ไม่ได้บอกว่าคุณไป ลักจี้ชิงปล้นใครไม่นะคะแต่คุณใช้วิธีการครูพักลักจำไง นะคะใช้วิธีการสังเกตแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะลงมือทำแล้วก็ฝึกด้วยตัวเองเหมือนคุณช่วยเหลือตัวเองหมดเลยเนี่ยเห็นปะ ไพ่คือคุณต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะนะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีตุลนี่คือแบบถ้าใครที่ชีวิตลำบากนี่คือคุณ ไม่มีใคร support คุณได้เลยนะนอกจากตัวคุณเอง แล้วก็ไม่มีใครที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ด้วยนอกจากตัวคุณเองด้วย นะคะเพราะฉะนั้นจะไปทางไหนจะใช้ชีวิตยังไงนี่คือแบบปากกัดตีนถีบพอสมควรนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องมีความพยายามนะคะต้องทำงานเนี่ยทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง นะคะแล้วก็ฝึกฝนเพิ่มเติมเป็นคนขยันนะจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นไพ่ที่บอกว่ายิ่งลำบากยิ่งขยันนะ ไม่มีใบไหนที่บอกว่าขี้เกียจเลย <laughs> เอาดีๆนะคะเนี่ยยิ่งคุณลำบากคุณยิ่งขยันยิ่งหาเงินยิ่งหาทำ นะคะและตรงนี้ถามว่ามันมีโอกาสที่เจริญไหมไม่ มันยังไม่เห็นความสำเร็จนะคะเพราะว่าของคุณนี่คือแบบ คือลำบากจัดๆเลยอะหนักๆเลยอะต้องแบบกระตือรือร้นให้เยอะๆคือมันจะดีก็ต่อเมื่อเราเนี่ยต้องพยายามพยายามและพยายาม ใช้อย่างนี้เลยนะจะเก่งหรือไม่เก่งก็คือต้องฝึกต้องฝึกแล้วก็ต้องฝึก เอางี้เลยค่ะง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คือถ้าลำบากคือก็ต้องพยายาม ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องฝึก ฝึกจนกว่าจะได้อะเนี่ยจนกว่าคุณจะได้แล้วต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด นะคะไม่มีใครช่วยเราได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานการเงินช่วงนี้นะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะคะยิ่งทำมากยิ่งได้มากแต่ผลยังไม่เห็นในตอนนี้นะคะมันจะเห็นอีกทีในอนาคต นะคะ ชีวิตเราจะดีขึ้นหรือไม่อยู่ที่ตัวเราอันนี้ก็ดีนะคะเหมือนชะตาชีวิตก็คือเรื่องของเราไงเรื่องของคุณน่ะถ้าบางคนก็อาจจะอยู่รู้สึกว่าโอเคฉันปล่อยฟรีก็ได้ฉันไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะก็ได้ นะคะใครจะอยู่ยังไงก็ช่างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็ได้ไงแต่ว่าเราก็แค่ เอาตัวรอดไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือบางทีนะจะบอกว่ามันยังมองไม่เห็นอนาคตเลยก็ได้นะจะใช้คำพูดนี้ก็ไม่ผิด นะคะเพราะว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับตัวคุณไงเนี่ยอยู่ที่คุณจะตัดสินใจเลือกทางไหนคือถ้าคุณบอกไม่เอาอะไรเลยอย่างเงี้ยคุณก็จะลำบากไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยใช้วิธีการ โกหกไปเรื่อยๆ หลอกชาวบ้านไปเรื่อยๆให้ชีวิตตัวเองเขาเรียกเอาตัวรอดไปวันๆไง ก็ได้นะคะแต่ในทางกลับกันคือสำหรับบางท่านที่คิดที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแปลว่าคุณจะพยายามพยายามพยายามแล้วก็พยายามหาทำรู้ว่าตัวเองทำแบบยิ่งพยายาม นะคะอันนี้มันจะทำให้คนอื่นเขามีมุมมองที่เปลี่ยนไปสำหรับตัวคุณนะจะบอกให้สมมติว่าใครที่แบบใช้ชีวิตแย่ๆมาก่อนอ่ะ เนี่ย อะไรไม่เอาสักอย่างอ่ะแล้วกลับตัวกลับใจอ่ะ นะคะแล้วก็ปรับตัวกันแล้วขยันขึ้นอะไรขึ้นตรงนี้ต่างหากที่มันจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ชีวิตคุณพลิก ที่จะทำให้คนอื่นเขามองว่าเอ้ย มันเปลี่ยนไปแล้วนะแล้วตรงนี้แหละที่จะทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตได้ นึกออกไหมคะ คือตรงธรรมชาติมนุษย์ธรรมชาติมนุษย์ชอบคนขยัน นะคะชอบคนสู้ ชอบคนที่แบบมีมานะอดทนคุณจำไว้เลยนะคะ สังคมไทยเป็นแบบนี้จริงๆสังคมแห่งการให้โอกาส นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองนะแล้วทำให้คนอื่นเขาเห็นว่ากูเปลี่ยนจริงอะตั้งใจจริงทำจริงอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวโอกาสดีจะเข้ามาหาตัวเราเอง นะถ้าคุณไม่ทำก็คือไม่ได้ ก็จะได้สันนั่นนะคะทีนี้มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะ ช่วงนี้คือเข้ากับใครไม่ค่อยได้อย่างที่บอกไม่ค่อยจริงจังกับชีวิตสักเท่าไหร่ นะคะคุยกับใครเขาก็ไม่สนใจอะไรเงี้ยแลดูเหมือนเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นที่รังเกียจอ่ะจริง5เหรียญเนี่ยคือรังเกียจด้วยนะ <laughs> คือเข้ากับใครไม่ได้เลยนะว่าถ้าโสดนี่มึงโสดแน่นอนอยู่ตัวคนเดียวด้วยซ้ำไปนะไม่มีใครเขาสนใจสักเท่าไหร่ นะคะก็จะได้สัตว์นั้นด้วยอาจจะเป็นด้วยพื้นฐานด้วย character อะไรบางอย่างของเราก็ได้นะคะจริงๆแล้วถามว่าคุณเป็นเลวคุณอาจจะไม่ใช่คนเลวร้ายแต่ว่าคุณคุยกับคนอื่นไม่คือเข้ากับคนอื่นไม่ได้อะโดยเฉพาะเรื่องของความพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีหรือด้วย character ที่แบบติดเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่ไม่จริงจังไงเพราะฉะนั้นคือเรื่องของความรักคุณไม่ได้จริงจังอะไรกับใครก็ไม่มีใครเขาจริงจังกับเรา นะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะก็ ต้องพิจารณาตัวเองนะ <laughs> ต้องพิจารณาตัวเองนะชาวราศีตุลบางทีคือแบบด้วยเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบมันอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดแล้วก็พฤติกรรมของเรานั่นแหละบางอย่างที่ทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบ นะคะ บางทีเราอาจจะไม่คิดไงว่ามันจะคือเรื่องไอ้ประเภทนี้คือมันต้องเป็นอะไรที่เป็นมาก่อนนานๆแล้วนะ คือเขาเรียกพฤติกรรมที่แบบทำซ้ำๆเดิมๆมันเป็นนิสัยมันเป็นสันดานอะไรบางอย่างที่แบบทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบเรา เราถึงว่าต้องพิจารณาตัวเองก็ลักษณะนั้น ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ก็ดีแต่ถ้าปรับปรุงตัวเองไม่ได้นี่ก็ มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณโสดคุณก็จะยังโสดต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องไปรับผิดชอบคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะเราอาจจะรู้สึกว่าเราแค่เอาตัวรอดก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีทัศนคติที่ไม่ดีในเรื่องของความรักมันก็จะทำให้มันไปกันไม่รอด นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่พยายามมันก็จะไม่ได้ คือมันให้ความรู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าไม่พยายามทำอะไรสักอย่างนึงมันก็จะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยในชีวิตเรา นะสำหรับชาวราศีตุลทุกเรื่องเลยอ่ะมันเหมือนกับคุณต้องพยายามด้วยตัวของคุณเองมากกว่านะคะเรื่องของความรักคือถ้าคุณไม่พยายามไม่แบบ ไม่ไปง้อเขาแบบมีปัญหาก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปอะไรประมาณนี้รู้สึกคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายก็ได้สำหรับบางคนก็คุณอาจจะคือเขาเรียกอะไรคือคุณ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลน่ะเนี่ย ตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลคือมองแต่ในแง่ของตัวเองคุณไม่เคยมองในแง่คนอื่นเลยไม่ได้สนใจว่าคนอยากคิดยังไงรู้สึกไงคุณแค่รู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณลำบากทำไมจะต้องไปเอาใจคนอื่นอะไรเงี้ยนึกออกไหม ทำไมเขาไม่เอาใจเราอะไรประมาณนั้น นะคะคือมันก็ไม่ได้อยากจะตัดสินนะว่ามันอะไรแต่ไพ่มันบอกมาอย่างเงี้ย <laughs> คือคนอื่นเขาไม่เอาเราเลยอ่ะ เพราะถ้าเขาไม่เอาเราเลยนี่มันต้องมีเหตุผลสิมันต้องมีอะไรบางอย่างใช่ไหมอยู่ที่ว่าคุณจะกล้ายอมรับความจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาคิดกันอย่างนี้คือมันก็แลดูแปลกๆนะมันไม่ใช่เฉพาะคน ไม่ใช่คนที่รักแต่ว่าคนที่อยู่รอบตัวเราก็คิดอย่างนี้หมดอ่ะ ทุกคนคิดแบบนี้หมดเลยมัน ก็แย่นะบางทีเราก็ต้องแบบ ต้องพิจารณาตัวเองแล้วแหละตัวเองพูดจริงนะราศีตุลนะคะสำหรับบางท่านนะต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นการดูดวงแบบทั่วไปไม่ได้หมายว่าทุกคนต้องเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมเขารังเกียจเราอ่ะไม่มีใครเขาเอาเราเลยสักคนอ่ะ แปลว่าอะไรมันอาจจะแปลว่าหนึ่งเราอาจจะไม่เหมาะกับสังคมนั้นๆก็ได้ใช่ไหมคะเราอาจจะอยู่กับคนพวกนี้ไม่ได้ก็ได้ หรืออันที่สองเราอาจจะเป็นคนไม่ดีจริงๆก็ได้นะ หรืออาจจะมีนิสัยหรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่คนอื่นเขารังเกียจนะ อย่างเช่นเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัวชอบนินทาอะไรอย่างเงี้ยชอบเอาเปรียบชาวบ้านอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ชอบนินทาชอบเอาเปรียบชาวบ้านอย่างเงี้ย นะคะแล้วอีนี่ไม่รู้ตัวนึกออกไหม บางทีก็แบบเรามักจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทุกอย่างนี่คือแบบ เราเอาหมดอะ เอาเปรียบคนอื่นเพราะฉะนั้นคือนี่คือสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งคือเราทำอะไรไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องพิจารณาตัวเองนะคุณเป็นเงื่อนไขไหนอะ คุณอาจจะมองว่าเอ้ยฉันไม่ได้ชอบคนฉัน <laughs> แต่จริงไพ่มันก็บอกนะจริงฉันเป็นคนขยันทำงานนู่นนี่นั่นน่ะฉันต่างหากที่ถูกเอาเปรียบอะไรประมาณนั้นนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคือ เราก็อาจจะอยู่กับคนกลุ่มนี้ไม่ได้ ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเองออกไปจากที่ออกไปที่อื่นไง ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าสังคมลึกคือแบบ บางทีเราอาจจะ ดีเกินไปก็ได้หรืออะไรก็ได้นะใช่ไหม <laughs> เราอาจจะเก่งเกินไปก็ได้นะคือคุณจำไว้นะสังคมมันมีหลายๆสังคมที่คนที่เก่งเกินไปเนี่ยทำได้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมักจะตกเป็นเป้า นะคะมักจะเป็นคนคนอื่นเขารังเกียจ เข้ากับคนอื่นไม่ได้นี่ไงเพราะนี่มันก็มีนะเนี่ยเป็นคนขยันผิดแปลกมนุษย์มนาอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมก็เข้ากับคนอื่นไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะในเรื่องของความรักก็เหมือนกันในเรื่องของความรักเนี่ยถ้าจะมีแฟนแล้วแบบทะเลาะกันแล้วมีปัญหากันเป็นเพราะอะไรเพราะเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเขาอะ เราใส่ใจแต่เรื่องของตัวเองนึกออกปะทุกอย่างนี่คืออย่างที่บอกไงตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะคะก็ถามว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีหรอมันก็ไม่เชิงนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทัศนคติอะคุณมันเป็นเรื่องของความคิด นะคะบางครั้งเราก็ <laughs> คือเทพอยู่กับคนอื่นไม่ได้หรอก <laughs> เพราะฉะนั้นก็พิจารณาตัวเองแล้วกัน <laughs> นะคะคือถ้ามีปัญหาคนอื่นพิจารณาตัวเองก่อนระดับแรกนะคะ นะความจริงก็คือความจริงเราก็ต้องยอมรับความจริงด้วยนะคะมันอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่แบบว่า คือก็ไม่ใช่ว่าเราจะผิดซะทุกอย่างก็คงไม่ใช่นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของความรักนี่คือแบบมันต้องแบ่งรับแบ่งสู้อะ ต้อง half half อะครึ่งครึ่งอะนะคะมันต้องครึ่งครึ่ง 50-50 นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคือเราอะเขาก็ต้องยอมรับ ซึ่งกันและกันได้ด้วยมันถึงจะด้วยกันได้นะคะก็จะลักษณะนั้นถ้าเกิดว่ายอมรับมันก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปค่ะเรื่องความสัมพันธ์มันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะคะมัน จะให้พูดยังไงอ่ะคือเรื่องของความสัมพันธ์คุณไม่ค่อยดีอ่ะนะมันไม่ดีเลยนะคะอีกอย่างนึงคือเราอาจจะรู้สึกว่าเราพยายามไงแต่คนอื่นเขามองว่าเราพยายามไม่มากพอไง เข้าใจไหม <laughs> นี่มันคือความย้อนแย้งนะคะเพราะฉะนั้นในสุดก็คืออยู่เป็นความอยู่ บนพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะถ้าเขาเป็นคู่เราเนี่ยนะคะ เขาก็จะอยู่กับเราได้เราก็จะอยู่กับเขาได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้คือคุณไม่ใช่เนื้อคู่กันก็แค่นั้นเอง นะคะพูดง่ายลักษณะไพ่นี่คือแบบคุณไม่ง้อด้วยอ่ะ ไม่อยากง้อด้วย เพราะคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ย ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยนะคะโอกาสที่จะคืนดีกันน้อยมาก ถ้าทะเลาะกันอะไรกันเนี่ยคือยากที่จะคืนดี นะคะแล้วคุณก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่อยากจะทำด้วย <laughs> นะก็ค่อนข้างที่สุ่มเสี่ยงในเรื่องความสัมพันธ์โสดนี่คือโสดเลยนะโสดนี่คือโสดไม่เอาก็ไม่เอาอะไรประมาณนั้นนะคะไม่เอาก็ไม่ยุ่งอะไรประมาณนั้น นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่ารู้สึกเหมือนว่าคือถ้าจะมองในแง่ดีคือเรารู้สึกเหมือนมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง อันนี้ก็ได้นะคะคือเหมือนว่ารักตัวเองอ่ะ ก็ไม่ได้แย่อะไร <laughs> ก็ไม่ได้แย่นะรักตัวเองก็อยู่ตัวเองก็อยู่คนเดียวไปนะคะสวยๆหล่อๆก็ว่านไปในช่วงนี้เพราะเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่มีโอกาสได้คืนดีกันนะจริงๆแล้วจนกว่าเราจะเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองนะคะหรือเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองนั่นเองนะคะนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ